รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คอกไก่เพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำกันอยู่ กำลังทำโครงสร้างนะคะ อันนี้เป็นไก่ที่มีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ ไก่ที่เรามีอยู่แล้ว แต่ว่าเราได้สั่งไก่เพิ่มเป็นจำนวน 150 ตัวนะคะ สั่งเมื่อวานนี้ ก็เลยทำห้องรับรองไก่ก็จะให้อยู่ในบริเวณนี้ไปก่อนนะจำนวน 150 ตัวนี่ เพิ่งสั่งเมื่อวานก่อนแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยได้ แก้ขัดไปก่อน ใช้ชั่วคราวนะคะ เดี๋ยวพาไปดู พาไปรีวิว พาไปชมคอกไก่ใหม่นะคะ ที่เรากำลังต่อเติมนะ พาไปดูค่ะและนี่ก็เป็นคอกไก่คอกใหม่ที่เราได้ทำต่อเติมขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นคอกเดิมที่มีอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้เป็นคอกใหม่ที่ทำเตรียมต้อนรับ น้องไก่ ซึ่งก็ทำคอกยังไม่เสร็จ แต่ว่าตอนนี้ก็ไก่ได้มาแล้วนะ เราก็ได้เก็บไว้อีกคอกนึงนะคะ ด้านนู้นนะ นี่นะคะ ไก่สาวของเรารับมาวันนี้เป็นวันแรกนะคะจำนวน 150 ตัวนะคะ แข็งแรงทุกตัวนะ นี่นะคะ ตอนนี้เวลา 19:30 น.นะคะ พามาชมแม่ไก่สาว นี่ สุขภาพดีนะคะ ดูที่หงอน ถ้าหงอนแดงๆก็คือเขามีสุขภาพดีแล้วก็เป็นตัวที่พร้อมไข่นะคะ ตรงนี้มีไข่ด้วย เขาจะไข่ไว้เป็นที่ เขาชอบไข่หลายๆตัว เขาชอบรวมกันไข่ อันนี้ไข่เก็บตก เขาเพิ่งไข่เมื่อตอนค่ำๆ เดี๋ยวไปดูไก่คอกนู้นก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บค่ะคอกนี้เป็นไก่สาวนะคะ เพิ่งรับมาครบ1 สัปดาห์นะคะ เลี้ยงมา7 วัน ก็เห็นความแตกต่างจากวันที่รับมาวันแรกนะคะ ความแตกต่างก็คือเขาเริ่มมีหงอนสีแดงแล้วนะคะ ไก่ก็แข็งแรงสดชื่นทุกตัวเลย ตอนนี้มีไก่อยู่300 ตัวนะคะ ลงทุนไปที่ 120,000 บาทนะคะสำหรับเลี้ยงไก่300 ตัว ซึ่งแบ่งเป็นค่าไก่ 60,000 บาทนะคะ ไก่ตัวละ200ค่าไก่ 60,000 บาท แล้วก็เป็นค่าโรงเรือนอีก 60,000 บาทนะคะ ค่าโรงเรือนค่าช่าง แล้วก็ค่าอาหารที่เรามาเตรียมไว้ให้เขากินระหว่างที่ยังไม่ไข่นะคะ เพราะว่าเราจะต้องเลี้ยงเขาประมาณ1 เดือนเขาถึงจะไข่ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ งบประมาณที่เลี้ยงไก่ชุดนี้300 ตัวอยู่ที่ 120,000 บาทนะคะสำหรับใครที่จะเลี้ยงสนใจก็ลองดูได้นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องทำคอกอย่างดีก็ได้ทำแบบแค่พอเลี้ยงได้ แค่พอเขาอยู่ได้ เราสามารถประหยัดตรงคอกได้นะคะ แต่ก็หาวัสดุจากธรรมชาติมาทำคอกก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็มีคอกใหม่อีกคอกนึงนะคะ สร้างไว้อยู่ด้านหลัง ก็จะเอาไก่มาลงในเร็วๆนี้นะคะ อีก 200 ตัว ออกไข่ทุกวันนะคะ ลดต้นทุนในเรื่องของค่าอาหารในครอบครัวได้นะคะ หรือว่าใครจะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ เราสามารถใช้วัสดุของเหลือใช้หรือว่าวัสดุธรรมชาติมาสร้างโรงเรือนได้ เพื่อลดใช้จ่าย ในส่วนของค่าโรงเรือนนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในส่วนตรงนั้น จะได้มีแค่ค่าไก่ กำลังไข่ กำลังไข่นะ นี่กำลังไข่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ